มันจะมีสกู๊ปดักลมอยู่บนฝากระโปรงเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีการเชื่อมใหม่ไม่ได้มีการต่อใหม่ด้านหลังเนี่ยไฟจะให้มาเป็นแบบโดนัทตัวยางอะไหล่สำรองเนี่ยจะอยู่ด้านใต้แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังของ Fortuner คือจะเป็นทั้งหมดห้า speed ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสี่ก้านอย่างนี้คุณผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีรถครอบครัวเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Fortuner ตัวเก่ายังเจอสภาพแบบไม่ถูกใจยังเจอตัวรถแบบไม่โดนใจวันนี้มาเหมือนเดิมครับสภาพสวยคัดเกรด A มาให้เลยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ทองครับโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยจะฮิตมากสำหรับตัวสีนี้ถ้าเกิดอย่างเราเปรียบในเรื่องของ generation ก็ประมาณสักคนเกาะกลางวัยนะในปัจจุบันตอนนี้นะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น สามพัน นะครับในรหัส หนึ่ง เค ดี ถ้าเกิดอย่างใครอาจจะจำกันได้ก็คือมันจะมีสกู๊ปดักลมอยู่บนฝากระโปรงอันนี้คือก็จะหมายความว่าเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งไฟหน้าเนี่ยสำหรับตัวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นตัวหน้าแชมป์นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็ไฟจะให้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์หรือไฟลูกแก้วนะครับตัดมงตัดหมอกมีมาให้ครบหมดนะส่วนถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งของพวกอย่าง Daylight เนี่ยไอ้แชมป์ตัวแรกเนี่ยคือมันยังไม่มีมาให้ครับรถรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวรุ่นย่อยค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบนซินไม่ว่าจะเป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็น ที อาร์ ดี หรือว่าจะเป็นพวกแบบโฉมชาคิดอะไรอย่างแบบนี้แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบ่งออกมานั่นคือเรียกว่า Midnight Shine ด้วยนะครับแต่นั้นคือข้อมูลแบบปลีกย่อยที่เราสามารถหาข้อมูลตามเว็บไซต์ได้แต่ถ้าเกิดอย่างปัจจุบันเนี่ยเรามาโฟกัสกับตัว วี เอ็น Turbo คันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวนี้อันเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดู คันนี้จะมีการใส่โช้คฝากระโปรงคู่หน้ามานะครับ อันนี้เนี่ยน็อตตัว บนและตัวล่างฝากระโปรงเนี่ยมีการถอดอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวสมัยก่อนเนี่ยสลักยึดเนี่ยคือมันจะไม่ได้เหมือนปัจจุบันตอนนี้ แล้วสำหรับ Fortuner Champ เนี่ยหรืออาจจะเป็นตัว Vigo Champ เนี่ยสลักในการยึดเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวรถสมัยใหม่อันนี้น่าจะพอเห็นภาพกันนะครับแต่ตัวนี้ก็คือใช้งานตามปกติเลยแต่ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าบางคนอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันอาจจะเก่าเกินไปตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับหรือไม่งั้นเอาน็อตเดิมมาใส่แล้วก็ใช้เป็นตัวค้ำฝากระโปรงหน้าเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยตรงนี้เราจะมีการ โฟกัสเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอย่างตัวรถปี สิบสาม เนี่ยปัจจุบันตอนนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องก็ต้องเดิมเกียร์ก็ต้องเดิมนะครับมันมันมีการ maintenance เนี่ยมันมีไหมมันมีอยู่แล้วแน่นอนมันไม่มีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นรถอายุช่วงระยะประมาณ แปดถึงเก้า หรือ สิบ ปีเนี่ยนะมันต้องมีในส่วนตัวการ maintenance ดูแลตามระยะอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวและจบทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างถ้าเกิดเรานับกันตามปัจจุบันเนี่ยกรองอากาศตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนให้แล้วเซ็นเซอร์ Air Flow อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเซ็นเซอร์มันมีการจับแบบไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอัตราการกินน้ำมันที่เยอะกว่าปกติแล้วก็ตัวเลขคานงคานหน้าอะไรพวกนี้ก็อยู่ครบเพจติ๊กเกอร์มกอยู่ครบแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เป็นตัวของ เอฟ บี นะครับเช่นถ้าเกิดอย่างตัว power อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะน้ำยาหล่อเย็นนะครับอันนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้เดี๋ยวจัดการเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยให้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างก่อนที่จะรับรถทุกอย่างเนี่ยสามารถตรวจสอบได้หมดก่อนที่จะมีการเอารถออกจากโชว์รูมเราได้แต่ตรงนี้เนี่ยโดยทั้งหมดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ การรับประกันโครงสร้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถตัว Fortuner โฉมเก่าเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความกังวลว่าแบบเฮ้ยรถชนหน้ามาหรือเปล่าเปลี่ยนประตูเสาบีมีการดึงออกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็สามารถที่จะคิดได้แต่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูกันตามจุดในแต่ละจุดอย่างชัดเจนนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยจะเป็นตัวอลลอยของเดิมติดให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ยางเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เป็น บี เอฟ Good Light นะครับก็จะเป็นตัวยางใหม่สี่เส้นเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราสังเกตจากตัวดอกยางเนี่ยเหลืออีกเยอะใช้ได้อีกหลายปีนะครับส่วนในตัวระบบเบรกเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าดิสหลังดัมตัวจานเบรกแล้วก็ตัวผ้าเบรกตรงนี้ก็ต้องมีการดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถใช้ได้ตามปกติแต่ผ้าเบรกหมดนะหรือว่าจานเบรกเสื่อมตรงนี้มันก็ทำให้ตัวรถเบรกไม่อยู่มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นอันนี้ก็ต้องมีการดูรายละเอียดให้เหมือนกันนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดปรับสภาพตัว Fortuner คันนี้รอบคันให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยบันไดข้างอันนี้จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับของเดิมเลยถ้าเกิดอย่างตัวนี้แล้วก็มือเปิดสีบานจะให้มาเป็นแบบโครเมียมฟิล์มเนี่ยเขาจะมีการติดมาเป็นประมาณสัก หกสิบ สี่สิบ ถ้าเกิดอย่างอันกะโดยสายตาเปล่านะแต่ตรงนี้ถ้าเกิดยังมันอ่อนเกินไปหรือมันอาจจะบางเกินไป ตัวฟิล์มเนี่ยมันเป็น accessory ปลีกย่อย อันนี้คือเราสามารถทำเพิ่มเติมหรือทำใหม่ได้นะครับ แต่คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้ว แล้วก็ตัว rack หลังคาด้านบนเนี่ย ถ้าเกิดถามว่าอันนี้ของแต่งเพื่อความสวยงามหรือเป็นของเดิม ตัวนี้คือจะเป็นของเดิม ซึ่งมันจะดีกว่าของแต่งเพื่อความสวยงามตรงที่ว่าในส่วนของการรองรับน้ำหนักเนี่ยมันจะได้เยอะมากกว่า เช่นอย่างเต็นท์นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกแบบเรือพายไปในแนวแอ adventure จักรยงจักรยานหรือว่าอาจจะเป็นของอื่นๆทั่วไปอันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะจริงๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนหน้าฝั่งนี้ครับ ถ้าเกิดเราเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวภายในเนี่ยคือมันจะเป็นสีดำแต่นี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งถามว่าแบบนี้คือมีในชายใช่ไหมอันนี้คือไม่ใช่นะครับ อันใช่ดูตรงนี้ยางขอบประตูเนี่ยอันนี้คือจะเป็นตัวยางของเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเราบีบแบบแรงๆเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเกิดอย่างยางมันเสื่อมหรือว่ายางมันแบบจอดตากแดดตากฝนมานานเนี่ยมันจะแตกแปะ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 เลย อันนี้คือไม่มีเนี่ยนะฮะรอยตรงรอยแตกแล้วพวกนี้ไม่มีเลยเห็นไหมฮะแล้วก็คราวนี้เนี่ยเราจะดูตัวตะเข็บด้านข้างก็คือจะเป็นตัวเม็ดอาร์คหรือว่าจุดไข่ปลานะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีการเชื่อมใหม่ ไม่ได้มีการต่อใหม่ แล้วก็เว้นระยะช่องไฟสวยงามเป็นใน step ของเดิม ติดมาให้กับตัวรถตั้งแต่โชว์รูมนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจะดูทั้งมุมด้านซ้ายด้านขวามือตรงนี้คือมันดูได้หมด หรืออาจจะเป็นพวกแบบน็อตซอกด้านในข้างประตูเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยมันจะไม่ได้มีการไปยุ่งอะไรกับตรงนี้อยู่แล้ว ในกรณีที่รถไม่เคยมีการโดนชนนะ ไอ้ซอกพวกนี้คือมันจะไม่ได้มีตัวกุญแจหรือว่ามือใครไปยุ่งไปแตะกับมันอยู่แล้วแน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ยแดนให้ดูในตำแหน่งตอนหลังฝั่งนี้กันนิดนึงครับ ถ้าเกิดอย่างเรามองจากตัวแผงข้างประตูเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุที่เหมือนหนังนะ และก็จะเป็นการเย็บเพื่อความสวยงามนะ แล้วก็พวกลายไม้ ส่วนตัวนี้อันนี้คือล็อกเด็กนะครับ ถ้าเกิดเปิดจากด้านนอกเนี่ยเปิดได้ แต่ถ้าเกิดเปิดจากด้านในจะเปิดไม่ได้ เดี๋ยวลองนั่งตอนที่สองให้ดูนะคุณผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยมือจับเสาบีเนี่ยจะยังไม่ได้มีมาให้ มันจะเป็นแค่ในตำแหน่งมือโหนด้านบนอย่างเดียว แล้วก็ในตำแหน่งของตัวแอร์ตอนที่สองกับตอนที่สามเนี่ยจะสามารถปรับจากด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวอุณหภูมิเนี่ยเราต้องไป control จากตัวด้านหน้าเอาอย่างเดียว แล้วก็ถ้าเกิดอย่างอันนั่งเนี่ยนะอันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบในตำแหน่งเบาะฝั่งสี่สิบนะครับ อันเนี้ยหลังอันตึงเปี้ยเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดต้องการให้แบบมันเอนหรือว่าเราสามารถที่จะนอนหรืองีบหลับพักผ่อนได้ อันต้องเอนตัวลงมากว่านี้นิดนึง เพื่อที่จะให้ตัวอันเองเนี่ยอยู่ในท่าทางสรีระที่นั่งแล้วรู้สึกสบายมากที่สุด นะครับก็คือจะเป็นในลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดอย่างเราไม่ได้มีการปรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งตอนหน้าหรือในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยพวกหัวคงหัวเข่ากับพวกใน ส่วนของบนศีรษะอะไรพวกนี้อันนี้ของอันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับคือสภาพด้านในมันใหม่มากเลยนะสำหรับตัวรถปีสิบสามนะไม่น่าเชื่อนะครับก็อย่างที่ได้มีการเกริ่นออกไปถ้าเกิดอย่างสมมุติเรานั่งกันอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด คนเนี่ยตัวนี้คือมันนั่งได้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับเพราะว่าอย่างเบาะตอนที่สามเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้เหมือนกันแต่มันจะไปเหมาะกับคนที่รูปร่างร่างกายตัวเล็กไม่ได้ตัวใหญ่แบบอันอย่างนี้ไปนั่งมันก็อาจจะนั่งได้แค่คนเดียวนะครับด้านหลังเนี่ยไฟจะให้มาเป็นแบบโดนัท นะครับก็คือจะเป็นตัวไฟกลมและก็ตัวโคมจะเป็นสีใส อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งในการสังเกตสมมุติว่า Fortuner ที่เขาเรียกว่า Midnight Shine เนี่ยมันจะดูจากด้านในอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูจากตัวโคมไฟท้ายด้วยถ้าเกิดเป็นตัว Midnight Shine เนี่ยโคมไฟท้ายมันจะเป็นตัวรมดำนะครับอันนี้สามารถเป็นตัวจุดสังเกตให้กับหลายๆท่านได้มีการดูหรือเปรียบเทียบได้นะครับโลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะสำหรับในตำแหน่งฝั่งนี้แล้วก็นี้ วี เอส ซี ก็คือจะเป็นตัวช่วยระบบการทรงตัวในการขับขี่ตัวรถนะครับคราวนี้เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกันบ้างตัวกล้องมองหลังมีนะครับ อย่างตัวด้านหลังเนี่ยซอกด้านหลังเนี่ยนะนงน็อตเนี่ยก็ไม่มีรอยขยับนะครับพวกยาแนวคาวยางซิลิโคนหรือว่าพวกแบบซิลลงซิลเลอร์อะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นของเดิมหมดไม่ได้มีการทำใหม่นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างโช้คฝาท้ายเนี่ยตรงนี้หันว่ามันมันมันยวบไปนิดนึงเนี่ยนะเดี๋ยวใจดูนะ เนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันพอเวลามันเปิดแล้วมันจะยวบไปนิดนึงแล้วก็ในตำแหน่งตัวเบาะตอนที่สามนี่จะเป็นแบบพับ นะครับหรือว่าเป็นแบบเบาะแขวนห้าสิบต่อห้าสิบแบบนี้แล้วก็จะมีตัวถาดกันรองนะฮะตัวยางอะไหล่สำรองเนี่ยจะอยู่ด้านใต้แล้วก็ สำหรับชุดเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะฝั่งด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็มีการเก็บเป็นระเบียบสวยงามไว้อยู่แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับตัวแชมป์ปีสิบสามครับคุณผู้ชมครับคือมันเป็นตัวรถรุ่นเก่าที่หลายคนก็ยังหาอยู่ใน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 ตัวเลือกสำหรับรถเจ็ดที่นั่ง เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยสำหรับรถปีประมาณนี้สิ่งที่เราต้องมาดูรายละเอียดที่สำคัญก็คือสภาพ นะครับสภาพตัวรถว่าเป็นยังไงขับสี่หรือเป็นขับสองอะไรแบบนี้เราก็เลือกตามความต้องการของเราได้แบบมากที่สุดสำหรับตัวนี้นะอันนี้คือรายละเอียดของตัวด้านนอกเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างครับไปกันเลย ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาครับตามเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เราได้ดูในตำแหน่งด้านข้างตอนหน้าไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือในตำแหน่งของด้านในเนี่ยคือมันจะเป็นตัวสีดำล้วนนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้เล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามอ่าแอร์แบ็กคู่หน้า อันนี้คือมีมาให้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นเก๊กเก็บของด้านหน้าตรงนี้หนึ่งช่องนะ ตัวจอ touch screen เนี่ยมันไม่สามารถเล่นอะไรได้นะสำหรับตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้มีใส่ตัว map card นะครับ map card เนี่ยอันขออนุญาตเอาเอาเอาออกไปเก็บไว้ เพราะว่าอาจจะเกิดการสูญหายได้นะเนี่ยก็ป้องกันไว้ก่อน ส่วนช่องใส่ map card อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัว map card นะครับ เอส ดี card ตัวนี้ไม่มีนะจะเป็นตัว map card แล้วก็ถ้าเกิดอย่างตรงนี้คือเราสามารถดูกล้องมองหลังได้นี่แดงเข้าให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังของ Fortuner ตัว สามพัน ตัวท็อปนะครับ เพราะนั้นถึงรถมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อก็จริง แต่มันได้มาเป็นในเกรดตัวท็อปสุด ซึ่งจะมี Navigator ติดตั้งมาให้เราอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบหลายคนต้องการตัวนี้กันเยอะนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศจะให้มาเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งด้านใต้เนี่ย อันนี้ก็จะมีที่ไว้เก็บลงเก็บเหรียญนะหนึ่งช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet นะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้ แล้วก็ตัวสองช่องนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นเปิดแอร์ตอนหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น traction control เปิดปิดการทำงานได้นะ หรือเรียกว่า ที อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ก็คือช่องต่อบุหรี่เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก สามารถเอาพวกแบบอะแดปเตอร์มาแปลงเปรียบใส่ได้ ส่วนในตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบขั้นบันได ถ้าเกิดอย่างตัวโหมด shift up shift down เนี่ยคือมันไม่มีนะครับ มันจะเป็นแค่ในตำแหน่ง แอล หนึ่ง แล้วก็มา แอล สอง แล้วก็ขึ้นมา สาม แล้วก็มา สี่ นะ หรือเราจะอยู่ในตำแหน่ง D ปกติสำหรับตัวเนี้ยถ้าเกิดนับกันก็คือจะเป็นทั้งหมด ห้า speed นะ นับในตำแหน่งตัวเกียร์ถอยด้วยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะออโต้ขับง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสี่ก้านอย่างนี้คุณผู้ชม สามารถที่จะดันขึ้นดันลงได้ แต่ถ้าเกิดดันเข้าดันออกเนี่ยตรงนี้คือไม่ได้ ปรับได้แค่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียหมดหมดเลย จะไม่มีในส่วนของตัว cruise control อยู่ด้านบนนะ แต่ถ้าเกิดอย่างของ Toyota cruise control มันจะอยู่ด้านหลังตัวพวงมาลัยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกุญแจก็จะให้มันเป็นแบบรีโมท แล้วก็พวกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ในตำแหน่งของเพดานด้านบนเนี่ย พวกนี้มันก็คือจะเป็นสีสีเทากำมะหยี่เหมือนเดิม แล้วก็ฝั่งหันนั่งนี่ ถ้าเกิดที่บังแดดไม่มีกระจกแต่งหน้านะ แต่ถ้าเกิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับ อันนี้คือจะมีมาให้ แต่ตัวไฟออโต้ยังไม่ได้มีมานะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวไฟอ่านแผนที่ ไฟตอนที่สอง แล้วก็ตัวช่องเก็บแว่นตาประมาณนี้หลักๆด้วยกันนะ รถปี สิบสาม เนี่ยคันนี้เลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวภายในของ Fortuner แชมป์ปี สิบสาม มันเป็นดำก็จริงแต่มันยังไม่ใช่เป็นตัว Midnight Shine ถ้าเกิดเป็น Midnight Shine เนี่ยมันจะเริ่มประมาณปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถนะก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปอีกคันหนึ่งแล้วนะครับหลายท่านก็อาจจะมองว่าแบบปฏิพัทธ์ออโต้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ตัวรถปีใหม่ๆเก่าๆอาจจะเป็นในลักษณะที่ดีอยู่ก็ยังมีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยต้องมีการเรียนให้ทราบโดยแบบเบื้องต้นก่อนว่ารถปี สองพันสิบสาม โดนไฟบังคับหรือไม่ตัวนี้มีการโดนไฟบังคับแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยคือมันจะผ่อนได้เพียงแค่ห้าปีแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมข้อดีก็คือมันจะหมดไวมากนะครับมันสามารถทดในส่วนของสองปีที่เหลือออกและเหลือในการผ่อนเพียงแค่ห้าปียอดผ่อนมันจะหมดไวมากอันนี้ยังกล้าพูดได้เลยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยราคาขายนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่ดูในคลิปนี้มาออกรถกันในเดือนนี้นะหนึ่งฟรีประกันภัยสองอันให้ขับฟรี สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วันสามอันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีสี่อันจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศ เพราะนั้นเนี่ยคือจะไม่มีการกำหนดในส่วนของระยะทางว่าต้องแค่นี้แค่นั้นอย่างนั้นอย่างนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังดูอยู่สนใจหรือมองหาแชมป์สวยๆดีๆสักคันหนึ่งดูในคลิปนี้อันว่าจบแน่นอนส่วนที่เหลือในเรื่องตัวรายละเอียดอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไงติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาคุยกันหลังไมค์ก็ได้เหมือนกันนะครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ